อีกหนึ่งเรื่องคุณหมอนะเมื่อกี้เราคุยค้างไว้เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ ครับ
ซึ่งคุณหมอก็ได้ได้ได้คุยไปเกือบจะหมดแล้วแหละนะครับเมื่อตอนต้นรายการนะครับว่า มันไม่ใช่ว่าสูบแล้วเท่นะสูบแล้วได้โรค มีสารเคมีมีสารพิษอยู่ในนั้นแล้วเผลอๆจะหนักกว่าบุหรี่ธรรมดาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ในในในเรื่องนี้คุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ความจริงเรื่องเรื่องเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันจะคุยกันยาวนะฮะไว้อาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมาคุยกันในวันนี้เอาคร่าวๆก่อนก็คือว่า
อืม
เราพบผู้ป่วยที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าในอังกฤษเนี่ย เข้ามาพบแพทย์ เข้ามาปีที่แล้วเนี่ยป่วยเข้าโรงพยาบาลสามร้อยสี่สิบสี่คน
อืม
ไม่ใช่ปลอดภัยนะฮะ ปอดบวมปอดระคายเคือง
เออ
แล้วก็นิโคตินทำลายเส้นเลือดนี้แน่นอนก็พบว่านิโคตินของคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะทำลาย พวกเส้นเลือดต่างๆไม่น้อยไปกว่าบุหรี่ธรรมดา
ครับ
เส้นเลือดนะฮะ แล้วก็แต่ว่า ในผู้ใหญ่ที่ติดบุหรี่แล้วเนี่ยเลิกยากมาก
อืม
แต่วัยรุ่นเนี่ยติดบุหรี่เนี่ยมันเป็นแค่ลองๆมันเลิกง่าย ฉะนั้นวัยรุ่นที่ สูบบุหรี่ไฟฟ้านี่นะสามารถเลิกได้ทันทีเลยเพราะว่ายังไม่ติดจริงจัง เพิ่งสูบเป็นครั้งคราวไม่ได้สูบประจำทุกวันเพราะไม่มีเงินซื้ออยู่แล้วนะมันแพง
ครับ
ก็ ดีที่สุดเลยนะวัยรุ่นต้องรีบเลิกให้เร็วที่สุด
อืม
เพราะอย่างผมเนี่ย ไปหาหมอสวนหัวใจสองทีแล้วนะเพราะว่าตอนหนุ่มสูบบุหรี่วันละซอง
วันละซองเลยเหรอ
เส้นเลือดเออเส้นเลือดมันอักเสบจนสามสิบกว่าปีเลิกมาแล้วเนี่ย มันยังอักเสบอยู่เลย
อืมมันไม่หายเหรอคุณหมอ
มันไม่หายมันเหมือนกับแผลเป็นอ่ะ
อ๋อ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 
มันมีนิโคตินมันก็ถูกเข้าไปแล้วมันก็ไประคายเคืองเส้นเลือด
อืม
แล้วเส้นเลือดมันก็จะเหมือนเป็นเป็นแผลเล็กๆน้อยๆมันแล้วก็ คือพูดง่ายๆว่าเส้นเลือดมันอักเสบตลอดชีวิต
โอ้
นี่เป็นกรรมจริงๆเลยนะกรรมผม
ไม่ใช่ว่าหยุดปุ๊บแล้วมันจะหายหรือไม่ใช่หรือถ้าเป็นมาแล้ว
ไม่ใช่แต่ว่ามันจะไม่เลวลงร้ายไปกว่านั้นอีก
อ่าไม่เร็วกว่าเดิม
อ่าแต่ว่ามันก็อักเสบอยู่อะ
อืม
แล้วโอกาสที่จะเส้นเลือดตีบตันจากไอ้เส้นเลือดหัวใจที่มันอักเสบอยู่พอ ไขมันผ่านมามันก็ติด
อืม
มันเหมือนแผลขรุขระ
อืมถนนขรุขระอืม
มาก็ติด ไขมันมาติดลิ่มเลือดมาติดแคลเซียมมาติดมันก็ตัน
อืม
นี่ผมต้องไปทะลวงหัวใจนี่ไปสองทีแล้วเนี่ยดีว่า รู้แต่เนิ่นๆไม่ถึงตายแล้วก็แข็งแรงกลับมาเหมือนเดิม
อ่า อ่า
ถ้าคนไม่รู้ถึงตายแล้วครับไม่เข้าไม่ถึงบริการตายไปแล้ว
ครับ อืม
ว่าโอ้โหผมนี่เป็นบาปกรรมจริงๆ คือบาปกรรมคือไปขอเพื่อนที่เป็นรูมเมทสูบก่อน
อืม
เออสูบไปสูบมาเราก็เลยต้องไปคนซื้อเองเลยติดเลย
ครับ
ถ้าเลิกตั้งแต่ลองทดสูบลองสูบบ้างขอเพื่อนบ้างสักไม่ถึงเดือนนะเลิกเลิกได้แน่นอน
ครับ
ทีนี้ก็อยากจะขอว่าเดี๋ยว เอ่ออยากจะให้เลิกกันจริงจังนะเดี๋ยวเขาจะ ศุลกากรเขาจับเลยนะคนที่ครอบครองมีความผิดตามกฎหมาย
อืม
แต่ว่าถ้าครอบครอง ของหนีภาษีเนี่ย เขายึดเลยนะฮะแล้วมีโทษจำโทษปรับอีกสำหรับผู้ค้า ผู้ที่จำหน่าย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเรื่องนี้นี่ผมว่ารายละเอียดมันเยอะนะ
ได้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้า
ไว้ สัปดาห์หน้านี่เรามาคุยกันอย่างจริงจังเลยเราจะเชิญนะ ทาง กรมควบคุมโรคคนที่ดูแลกติกานี้ก็มาคุยในสายด้วยก็ได้
อืม
หรืออาจารย์ประกิตก็ได้
อืม
ว่าเราจะทำยังไงให้เยาวชนเราเลิกบุหรี่ไฟฟ้าได้เพราะว่าไอ้บุหรี่ไฟฟ้าที่ไปจับชาวไต้หวันเนี่ยมันทำให้ทุกคนตื่นหมดนะ
น่า
ตื่นหมดก็คือศุลกากรก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย
ครับ
กรมควบคุมโรคก็บังคับใช้กฎหมายถ้าคุณไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็มีโทษเหมือนกับสูบบุหรี่ธรรมดาเพราะว่ามันระคายเคือง
ครับ อืม
คุณไปสูบในที่ที่ไม่ควรสูบคนโดนจับโดนปรับแน่นอน
ครับ
แล้วสูบใน ถ้าคุณเอาบุหรี่ไฟฟ้านี่สูบในที่ ที่ให้สูบบุหรี่ได้คุณก็ถูกจับเพราะคุณใช้บุหรี่ไฟฟ้าที่ห้ามนำเข้า
อ๋อใช่ใช่
มันมันโดนทุก
มันมันโดนทุกทางอืม
เรื่องเลยนะโดนทุกรูปแบบเลย เอาเดี๋ยวเราอาทิตย์หน้าเราเชิญหมอต่างๆที่รู้เรื่องนี้ละเอียดมาคุยที
ได้ครับ
แล้วถ้าให้ดีเดี๋ยวเราเชิญศุลกากรไปด้วย
อืมจะได้มาคุยกันในเรื่องนี้ครับ
นะมาพูดว่า มันผิดทางกฎหมายยังไงบ้างครับ
ได้ครับ